โอเคครับน้อง วันนี้พี่กบก็มีข้อสอบมานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็นข้อสอบของโครงการเรียนล่วงหน้าเคมีม.เกษตร และ general chemistry ม.เกษตร เรื่องปริมาณสารสัมพันธ์นะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ ถ้าเทียบกับหลักสูตรที่พี่สอนเนี่ย พี่ว่าแม่งโคตรง่ายเลยนะครับ ใครที่เรียนคอร์สกับพี่เนี่ย โจทย์ของพี่ยากกว่านี้นะครับ โจทย์ข้อนี้จะขนมไปเลยนะครับ มันจะเป็นโจทย์ที่บอกว่า ให้สมการมาอันนึง แถมสมการดุลให้แล้วด้วย โคตรอำนวยความสะดวกเต็มที่นะครับ อาจารย์เนี่ยช่วยเหลือน้องมากเลยนะข้อนี้ แต่ของพี่นะโจทย์พี่ต้องดุลเองนะครับ เขาบอกว่า ถ้าสารกำหนดปริมาณคือ H2S มีจำนวน 34.9 กำหนดให้น้ำหนักอะตอมของ silver นะครับ 108 ซัลเฟอร์ 32 O 16 น้ำหนักของ Ag2S ที่ได้จากปฏิกิริยามีค่าเท่าไหร่ ให้ตอบทศนิยม 2 ตำแหน่ง แถมโจทย์ยังบอกว่า ตั้งตัวเลขคำนวณให้ครบก่อนและจึงกดเครื่องคิดเลขนะครับ ข้อนี้นะครับ ก็จะบอก concept เกี่ยวกับสารสัมพันธ์ให้นะครับ ปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ยนะครับ สารทุกตัวเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันนะครับ โดยใช้ ตัวเลขหน้าโมลในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะครับ อย่างข้อนี้สารทั้งหมดเนี่ยนะครับมีอยู่ 1 2 3 4 5 ตัวมันมีความสัมพันธ์กันยังไง ตามลักษณะของปริมาณเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้พี่อธิบาย ให้ฟังคร่าวๆนะโดยรวมนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้อนี้นะ แต่ว่าเป็นเมนหลักของสารสัมพันธ์นะครับ อย่างข้อนี้ silver ใช่ไหมครับ ความสัมพันธ์ของมันก็จะเป็น โมลของ silver หารด้วยสัมประสิทธิ์หน้าโมลของมันก็คือเลข4นะครับ จะมีค่าเท่ากับ โมลของ H2S นะครับ เห็นป่ะเทียบกับ H2S ละ หารด้วยสัมประสิทธิ์หน้าโมลของมันคือ2แล้วก็มีค่าเท่ากับโมลของ O2 หารด้วยสัมประสิทธิ์หน้าโมลของมันคือ1นะครับ มันยังเอาไปเทียบกับโมลของ Ag2S ได้อีกนะ โมลของ Ag2S หารด้วยสัมประสิทธิ์หน้าโมลของมันคือ2นะครับ แล้วก็ เทียบกับโมลของน้ำได้ด้วยนะครับ หารด้วยสัมประสิทธิ์หน้าโมลของมันก็คือ2เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเลขสัมประสิทธิ์หน้าโมลเนี่ยนะย้ำว่ามันต้องได้มาจากสมการที่ดุลแล้วถ้ายังไม่ดุลนี่ชิบหายเลยนะครับ เทียบผิดเลยนะตัวนี้นะ ตัวเนี้ยพี่ต้องการจะบอกว่า ถ้าน้องหาโมลของสารตัวใดตัวหนึ่ง ได้ โมลของสารที่เหลือจะหาได้หมดเลยจากการเทียบปริมาณสารสัมพันธ์ ตามพวกนี้นะครับจริงๆแล้วเมนหลักมันมาจากการเทียบบัญญัติไตรยางไงแต่ว่าในมหาลัยเนี่ยเขาจะทำให้มันง่ายกว่าเดิมอีกก็คือรัดสูตรขั้นบัญญัติไตรยางมาเป็น โมลของสารเทียบกับหรือว่าหารกับสัมประสิทธิ์หน้าโมลก็จะเท่ากับเทียบกันกับแบบนี้ได้เลยนะครับ สำหรับข้อนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไร สิ่งที่โจทย์ต้องการหา โจทย์ต้องการหาน้ำหนักของ Ag2S นะครับ เทียบกับสารที่รู้ปริมาณ สารที่รู้ปริมาณก็คือโจทย์ให้ปริมาณสารมาก็คือ H2S นะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้มันจะเกี่ยวข้องกับ ปริมาณสารอยู่แค่ 2 ตัวนะครับ ก็คือเจ้า H2S กับ Ag2S เท่านั้นเองนี่ใช้แค่คู่นี้นะครับ ในการเทียบนะ ในการเทียบปริมาณสารสัมพันธ์ เวลาที่เราจะทำเนี่ยมันมีสูตรง่ายๆนะ สารตัวไหนที่เราต้องการหาค่า ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำหนักหรือว่าค่าโมลก็แล้วแต่ เอามันตั้งไว้ฝั่งซ้ายมือนะครับ อย่างข้อนี้โจทย์ต้องการหาของ Ag2S นะ หาน้ำหนักของ Ag2S พี่ก็เซตสูตรสารสัมพันธ์ก่อน ก็เป็นโมลของ Ag2S หารด้วยสัมประสิทธิ์หน้าโมลของมัน เห็นป่ะ Ag2S เนี่ย หรือเอาตรงนี้มาก็ได้ก็คือ 2 ฝั่งขวามือจะเป็นสารที่รู้ปริมาณเสมอนะครับ ก็คือ H2S ตรงนี้นะครับ แล้วก็เทียบกับโมล H2S หารด้วยสัมประสิทธิ์หน้าโมลของมันก็คือ 2 เช่นเดียวกันนะครับ นี่ พอเสร็จแล้วตอนนี้ เราก็แปลงนะครับ โมลของ Ag2S ก็จะมีค่าเท่ากับเอากรัมของ Ag2S หารด้วยโมลโมเลกุลของมัน เพราะว่านิยามของโมลก็คือกรัมหารด้วยโมลโมเลกุลหรือว่า MW นะครับ Ag2S เนี่ย Ag 2 ตัว ตัว 108 2 ตัวก็เป็น 216 นะครับ บวกกับ S อีก 32 ก็เป็น 248 นี่ก็คือมวลโมเลกุลของ Ag2S หารด้วย 2 ส่วนโมลของ H2S ก็ต้องเป็นกรัมหารด้วย MW เหมือนเดิม กรัมให้มา 34.9 MW ของ H2S นะครับ S32 ไฮโดรเจน 2 ตัวก็เป็น 34 นะครับ นี่ทั้งหมดอย่างนี้ เสร็จแล้วเนี่ย เห็นป่ะ สิ่งที่โจทย์ต้องการมันจะโผล่มาในตัวแปรที่พี่เซตแล้วนะครับ ก็คือกรัมของ Ag2S เราก็ทำการย้ายข้างให้เรียบร้อย 2 กับ 2 นี่ตัดกันนะครับ มันก็จะได้เป็นกรัมของ Ag2S นะครับ มีค่าเท่ากับ 34.9 หารด้วย 34 แล้วก็คูณด้วย 248 นะครับ ตอนนี้พี่ก็เริ่มบรรจงกดเครื่องคิดเลขแล้วนะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะกดให้นะครับว่ามันได้ค่าออกมาเท่าไหร่ มันก็ได้ค่ามาเป็น 34.9 หาร 34 คูณ 248 ออกมาเป็น 254.56 นะ เพราะว่าโจทย์ให้ตอบเครื่องทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ หน่วยเป็นกรัม พี่ก็เลยตอบว่าได้เป็น 254.56 กรัม เรียบร้อยสำหรับปริมาณสารสัมพันธ์ข้อนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะเป็นโจทย์ระดับมหาลัยนะครับ มันง่ายกว่าม.ปลายอีกนะ แต่ว่า ง่ายไม่ง่ายไม่รู้ ถ้าคนไม่รู้จากความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะงงก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับโจทย์ประเภทนี้ใน เนื้อหาของพี่เนี่ยมีให้เยอะแยะเลยนะครับ โจทย์ข้อสอบเก่ายากกว่านี้เยอะนะครับ โอเคครับสำหรับคอนเซ็ปต์สารสัมพันธ์ข้อนี้หวังว่าน้องคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เอาไว้ใช้ในการทำข้อสอบ เดี๋ยวไว้พี่กบมีคลิปข้อสอบใหม่ๆมานำเสนอก็จะโพสต์ให้ทาง YouTube ทาง LINE แล้วก็ Facebook ต่อไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับฟัง